สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับบ่าวเอกครับ หลังจากเมื่อคืนครับเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตกันบักคักนะครับ ไฟดับเบิดอำเภอเลยนะครับ ผมพี่น้อง สาเหตุเนื่องจาก ไฟไหม้ ข้างตลาดรัตนบุรีนะครับ ไหม้หลายเลยครับ เสียหายกันหลายเลยนะครับ เป็นร้านพวกสังฆภัณฑ์ร้านทองด้วยนะครับ มีร้านทองร้านขายของเล่น ร้านขายของใส่ไฟฟ้า เครื่องใส่ไฟฟ้าหมดนั่นแหละครับ พวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะครับ เป็นร้านอยู่ข้างๆตลาดรัตนบุรี ขายเครื่องสำอางด้วยนี่แหละครับ พวกขายหมอน ขายเครื่องสังฆทานต่างๆนะครับ จะเป็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงที่ไฟไหม้เมื่อคืนข้างตลาดรัตนบุรีนะครับ ร้านทองนำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร่องรอยความเสียหายหลังจากเมื่อคืนเป็นข่าวบักใหญ่ไปนะครับ ไฟไหม้บักแห้งเลย ไฟดับทั่วอำเภอ บ่รู้ว่าสิเข้าใกล้ได้หลายปานใดนะครับ อาจสิเจ้าหน้าที่มันอาจสิกั้นไว้นะครับไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปสำรวจเบิ่งพื้นที่กันครับผม ครับพี่น้องเจ้าหน้าที่กั้นจากหน้าอำเภอเลยนะครับต้องเลี้ยวซ้ายนะครับไม่ให้เข้าไปใกล้เลยนะครับ พื้นที่ไฟไหม้เมื่อคืนพี่น้อง นี่กั้นเลย กั้นดักไว้เลย โอ้ ไปทางซ้ายหาทางเข้าใกล้ๆครับ นี่ครับเลาะมาน้ำซอยก็ยังเพิ่นก็ยังกั้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราสิย่างไปนะครับ ไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ โอ้ ย่างไกลเติบนะครับ ทั้งนี้ จากอำเภอครับ จากที่ว่าการอำเภอรัตนบุรี ธนาคารไทยพาณิชย์ ย่างไกลย่างไกล มันอยู่ ข้างตลาด เลยสี่แยกนะครับขับไปจากอำเภอเลยสี่แยกผมตำรวจไปสี่แยกใหญ่รัตนะนะครับ ครับ โอ้รถดับเพลิงครับ วอดเลย นะ จนเก็บของ ที่ออกมาทัน เข้าของที่ออกมาเอาออกมาได้นะครับ อันนี้โดนบ่เนี่ย อันนี้ก็น่าสิโดนความร้อน เก็บของออกครับ โอ้ก็สิล้นมาฮอดพี่เจ้าเนาะ ผู้หานี่บ่ได้ไหม้ครับแต่ว่ามันถือความร้อนโอ้ไหม้ตัวนี้น่าจะสกัดทันนะครับ อันนี้เป็นสี่แยกใหญ่รัตนบุรีครับ ไหม้ลามไปถึงนั่น ตรงนั้นเป็นร้านขายของเล่นครับพี่น้อง ร้านขายของเล่นนะครับ gift shop 20 บาท ตรงนี้ก็พวก20 บาทนำแน่พวกไอ้กะละมัง เชื้อเพลิงอย่างดีแหละครับ กะละมอกะละมังน้อง กะละมังสอบ หมอต่อยตัวนี้นึกว่าผู้ใด นี่ร้านทวีสินอนาช่างนี่แหละครับ พวก ไม่ใช่เลย พวกปลั๊กไฟพวกสีพวกอันนี้มั้ย แบตเตอรี่ หม้อน้ำยังแตกเลยนะครับ อันนี้เป็นร้านคลังยา คลังยา ร้านนาฬิกา เครื่องสำอางก็อยู่นี่ อันนี้ก็เป็นร้าน สังฆภัณฑ์ ไปเรามาเบิ่งทางนี้กัน สังฆภัณฑ์ร้านยาต่างกองด้วยกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแสดงอยู่ไสมาพี่จังมาทางพี่
อยู่พายุเล่นเมื่อคืนอยู่พายุ ศรีสะเกษ
พูดมันใหม่แต่หมอแปลงร้านทุกอย่าง20 บาท
มันเริ่มจากไส
นี่เพราะว่าหนู
หัวมุมนั่นบ่
เพราะมุมมองร้านขายกล้วยร้านขายกล้วยเห็นไหม
ครับ อ๋อครับครับ
ไปกันพี่เดี๋ยว
ครับผม เป็นกันไว้แล้วครับ อันนี้เป็นร้าน เนี่ย พวกสังฆทานพวกนี้แหละครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับ
มีอยู่ เอาไปหมด
นี่ทางน้ำคลองครับเรียบร้อยเลย แล้วก็ร้านยานะครับ ร้านยาก็เรียบร้อยพี่น้อง
พี่น้องที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในตัวอาคารนะครับที่ไม่ใช่เจ้าของร้านของ นะครับ ขอความกรุณาถอยออกมาด้านนอกครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับถอยพ้นตรงจากฝั่งด้านทิศตะวันตกเท่านั้นนะครับ ส่วนลานด้านหน้าตรงนี้ให้รถเจ้าหน้าที่
ตรงนั้นเป็นบ้านไม้ด้วยพี่น้อง
และ
เพิ่นประกาศบ่ให้
เรือของออก
ที่บ่แม่นเจ้าของเข้าไปทางในนะ
เจ้าของคูหาอาคารนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับที่ได้รับผลกระทบที่ยังไม่ได้ ลงทะเบียนก็มาแจ้งที่กองอำนวยการนะครับณตรงจุดนี้ได้นะครับ
ทางนี้ไหม้ฮอดไสไหม้ สุดคูหา สุดทางนี้ก่อนพี่น้อง น่าสิสกัดได้ทันครับร้านนี้บ่ไหม้ ร้านนี้ยังอยู่ โอ้ ข้างบนเป็นจั่งใดอาจสิโดนความร้อนซื่อเนาะข้างบนเนาะ เบิ่งไว้เบิด แต่ว่าข้างล่างบ่เป็นหยังร้านนี้ อาจสิสกัดได้ทันฉีดน้ำได้ทันล่ะ โอ้ เสื้อผ้านะครับ รถคัดฮอด ตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้าพี่น้อง สองร้าน เสื้อผ้านะ แล้วก็สิมาร้านยาร้านทอง ร้านทองนี่ห้ามเข้าเลยนะครับติดป้ายห้ามเข้าเลย หน้าร้านเลยนะครับ โอ้ เสียหาย เสียหายหนักเลยครับ ของร้านเราก็เข้าไปหาอยู่ นี่ครับของร้านทอง ทองบ่ในถุงปุ๋ยนะ ต้องตักเศษ ใส่ถุงปุ๋ยอ๋อเพิ่นตักขี้เถ้า ขี้เถ้าก็สิมีทองแหล้วเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์บริเวณด้านหน้านะครับ ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอความกรุณานะครับ
ต้องตักขี้เถ้าใส่ถุงปุ๋ยครับร้านทอง
ส่วนรถขึ้นลงนะครับบริเวณตลาดสดนะครับ ขอความร่วมมือใช้ด้านทิศตะวันตกนะครับ ทางขึ้นลงด้านทิศตะวันตกทางเดียวก่อนนะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันออกให้เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานนะครับช่องทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
วอดเลย โอ้เสียหาย หลายล้านเลยครับ
รถถอยด้วยครับรถถอยด้วย รถถอยด้วย ออกด้านนี้หน่อยครับออกด้านนี้หน่อย
อยู่ฝั่งตรงข้ามโลตัสนะครับหน้าตลาดนี่ล่ะ แต่เบิ่งหม่องเพิ่นว่ามันจุดกำเนิดเพลิง น่าสิเป็นหม้อแปลง ไฟฟ้าลัดวงจร โอ้ต่างคนก็ต่างเฝ้าร้านเจ้าของครับ อันนี้ร้านแว่นนาฬิกา ประปาแตกอยู่ ทวีสินและนาช่าง ดับเพลิงก็จะตั้งแต่เมื่อคืนพู้นล่ะเนาะ นี่แหละครับร่องรอยความเสียหาย เหลือแต่ซากครับ เหมือนข้างในจะมีรถนะ เหลือแต่ซากด้วยกันครับผม เหลือแต่ห้อยใหม่ เอาครับขออนุญาตจบคลิปเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ครับนี่แหละคือร่องรอยความเสียหายนะครับไฟไหม้ ร้านค้าต่างๆข้างตลาดรัตนบุรีครับเพิ่นก็ขนข้าวขนของ ออกมาครับของที่ยัง ใช้ได้ยังบ่ทันไหม้นะครับ เพิ่นเอามากองอยู่ ตามถนน นี่ บางคนก็เอารถกระบะไปใส่ของที่อยู่หม้องที่ไฟไหม้ ที่ของที่บ่ไหม้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ ขนออกมาครับทยอยขนออกไป โอเคครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม